สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมา ขึ้นเขา ที่นี่คือวัดเขาถ้ำนะคะ จันทบุรี อำเภอโป่งน้ำร้อน ที่นี่คือวัดเขาถ้ำค่ะทุกคน ไปค่ะ เราไปเดินขึ้นไปกัน ไม่แน่ใจนะทุกคนว่าบันไดนี้มีทั้งหมดกี่ขั้นนะคะ สมัยตอนขาดีๆก็เคยเดินอยู่ แต่ตอนนี้ขาไม่ดีก็เดิน นี่เป็นครั้งที่สองที่มาขึ้น ไม่ใช่สิ ครั้งที่สอง ใช่ครั้งที่สองเพราะครั้งนั้นมา ไม่ได้ขึ้น เดินไปดิ อย่า เฮ้ย มันไม่ใช่ เฮ้ย มันหลุดออกยากแล้วมันก็ติดน้ำด้วย อันนี้จะเป็นจุดพักที่หนึ่งทุกคน อะไรวะ ครึ่งมาครึ่งหนึ่งครึ่งค่อนเดียว หอบแล้ว อันนี้จุดพักแรกนะคะ ไปเราไปต่อ ขึ้นไป
ใช้งบไม่ใช่น้อยว่า
สองฝั่งซ้ายนี่จะเป็น เรียกอะไร พระพุทธรูป อึ๊บ สูงขึ้นไปอีกทุกคน ขึ้นไปดูว่าข้างบนจะมีอะไร อีตอนขึ้นไม่เท่าไหร่นะ อีตอนลงอะดิ โอ้เดี๋ยวขึ้นไปอีกหน่อย แล้วค่อยหันกลับมาอ่ะหันกลับมาก่อน อันนี้พาทุกคนไปดู อู้อันนู้นเป็นเขื่อน มองเห็นเขื่อนเลยลุง นู่นนะ นู่น น่าจะสามร้อยหกสิบองศาเห็นหมดอะที่สนามกอล์ฟฝนไม่ตกจ้า ไป เดินขึ้นต่อไป
ฝั่งนู้นก็ใช่
โห ตอนแรกมองจากข้างล่างมา เหมือนจะสั้น แต่พอขึ้นมาแล้ว ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลย ไปต่อ ยิ่งเดินยิ่งสูงยิ่งชันว่ะ เดินขึ้นสุด เดินลงสุดหายปวดเข่าเลยนะเนี่ย อู้ ฟังเสียงหอบ เอาเรื่องกันเนาะ โอ้ยอันนี้ขึ้นมาบนแล้ว อันนี้เป็นป่า ไปอีกหน่อย ดูข้างล่าง โอ้ยดูมุมโน้น โห เห็นเขื่อนพระพุทธเลยนะนะ พักยกสอง แล้วก็ไปต่อ
เดินระวังเสียหลักก็ลื่นลื่นไปเลย
เราไม่ได้เดินเร็วนี่นะ
ไม่ออกกำลัง
เขาบอกว่าข้างบนเป็นถ้ำทุกคน ถ้ำค้างคาวเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน ตอนนั้นมาก็ไม่ได้ขึ้น ตอนนั้นมาหนูก็ไม่ได้เข้าไปดูหรอก แค่เดิน ถักๆเฉยๆพี่ล็อกรถดีแล้วใช่ไหม ฮึบ เกือบถึงแล้ว
นี่กูเดินขึ้นเขาไม่ไหวแล้วเนี่ย
จริง ถ้าเป็นลักษณะนี้ ดูซะก่อน
ขามันหนักดูออกมาขามันหนักเลยแค่นี้เดินมาแค่นี้ขาหนักหนัก
ไขข้อไม่ทำงานแล้ว
อาจารย์แม่งโคตรเก่งเลย
ร่างกายเขาจำแล้วเนาะ ร่างกายพี่จำแต่ที่นอนอะ เดี๋ยวพัก พักก่อน เจ็บสะเอว
โอ้ตึงเลยเว้ย
พรุ่งนี้ต้องไปเดินสามสิบหกหลุม
ก่อนโคตรเก่งเลยนะ เดินไม่มีเหนื่อย ขึ้นไหวเอาไม่ไหวก็ไม่ต้องขึ้นแล้ว
โอ้ย อีกสองพักก็ถึงแล้ว บอกว่าตอนขึ้นไม่เท่าไหร่อ่ะ อีกตอนลงอ่ะ อันนี้จุดพัก เดี๋ยว นั่งก่อน อันนี้พักของแท้